KKT เลยครับตัวจริงเสียงจริงครับนี่ครับอาจารย์สุรินทร์นะครับอาจารย์โบนะครับวันนี้นะครับอาจารย์เต้นะครับก็ไดโน่นะครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Dynotech Special นะครับ วันนี้ตีคุ้งรายงานตัวแล้วก็วันนี้ครับอยู่กับปรมาจารย์ของ KKT เลยนะครับ สวัสดีครับแนะนำผู้ชมทางบ้านหน่อยครับ
ครับผมชื่อโต้งนะครับ ก็ตอนนี้ก็คือเป็นทีมพัฒนานะครับซอฟต์แวร์นะครับที่เกี่ยวกับกล่อง KKT นะครับแล้วก็พวกอุปกรณ์ที่ใช้เพิ่มความแรงรถยนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นเบนซินดีเซลหรือว่ามอเตอร์ไซค์เราก็มี
โอ้โห สุดยอด วันนี้นะครับมีงานอะไรที่ Dynotech เป็นกรณีพิเศษคนมากันเยอะแยะเลยครับอาจารย์ต้องอธิบายชี้แจงแถลงไขนิดนึงครับ
อ๋อเป็นการ training ครับเป็นการอบรมเราตั้งชื่อหลักสูตรนี้ว่า KKT Easy Tuner Training G1 นะครับสำหรับบุคคลทั่วไปไม่จำกัดว่าจะต้องเป็นช่างนะครับ
พอจะบอกหลักสูตรคร่าวๆได้ไหมครับว่ามีหลักสูตรอะไรที่แบบเด่นๆวันนี้
ก็มี L1 L2 L3 L1 สำหรับการที่จะเป็น tuner มืออาชีพอบรมในขั้นต้นก่อนแล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์สัก2ปีครับ
แล้วงี้ผมจูนวิทยุจูน FM มาจูนได้ไหมพี่ <laughs> ก็คือจูนเพิ่มประสิทธิภาพของรถยนต์
ใช่ครับซึ่งมันต้องใช้พื้นฐานในหลายๆองค์ประกอบแล้วก็ในระดับที่แข่งขันได้แล้วเนี่ยก็จะเป็น
โอเค
L2 ละส่วน L3 เนี่ยก็จะเป็น standalone
แต่เราคือแบบเดี่ยวๆไปเลยกล่องหลักไปเลย
กล่องหลักไปเลยใช่ใช่
โอ้เป็นไงครับท่านผู้ชมเห็นอย่างนี้แล้วนะครับคราวหน้านะครับต้องมาให้ได้นะครับและที่สำคัญนะครับกล่องฝีมือคนไทยก้าวไกลสู่สากลแล้วเรียบร้อยนิดนึง
ไปอเมริกาครับไป เท็กซัส
ไปอเมริกาไปเท็กซัสด้วยโอ้โห
อาริโซนาครับอาริโซนา
อาริโซนาประกาศศักดาไปแล้วครับถึงอาริโซนาเท็กซัส
ไปมาเลเซียแล้วครับ
นั่นแน่เห็นไหมโอ้โหและ Dynotech ก็เกาะติดขอบไปกับ KKT เลยนะครับติดตามชม Presentation ชุดนี้ได้นะครับรับรองพิธีกรหล่อโคตรๆครับจะบอกให้ เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันได้เลยครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าตอนนี้นักเรียนที่มาเรียนแล้วก็ staff นี่กำลังทำอะไรขมักเขม้นกันขอรบกวนเวลานิดนึงครับไม่ทราบว่าทำอะไรกันอยู่เห็นมุดอยู่ในกระโปรงเนี่ยกระโปรงรถกระโปรงรถกระโปรงรถแนะนำตัวนิดนึงครับชื่ออะไรครับ
ครับยูครับ
พี่อยู่กาลาแล้วนี่เองทำอะไรอยู่เอ่ยตอนนี้
เช็คสายไฟครับกำลัง wiring สายไฟ KKT ครับ
รถคันนี้เป็นไงหม้อเป็นไงบ้างครับหม้อน้ำพี่
อ๋อสวยครับ
ดูตาพี่เอาใหม่สวยไหมดิ <laughs> เดี๋ยวเราไม่กวนเวลาพี่เขาดีกว่าเดี๋ยวเราไปกวนคนอื่นบ้างดีกว่าเห็นแล้วคนหนึ่งกำลังมุดเข้าไปในรถเลยเห็นเรามารีบหลบเลยนะคิดว่าจะรอดพ้นสายตาเหรอสวัสดีครับสวัสดีครับออกมาออกมาออกมาทำอะไรอยู่ครับแนะนำตัวนิดนึง
ขโมยของลูกค้าอยู่เอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่
ชื่อยาครับ
คุ้นๆเหมือนจะได้แชมป์ 2,000 ซีซีนะที่คลอง 5อ๋อ
ฟุกครับ
ไม่ฟุกแล้วระดับนี้กำลังขโมยของลูกค้าอยู่
ฟุกครับ เช็คสายไฟก็อยู่กระดาษ
อ๋อเช็คสายไฟอยู่
ครับผมมันมีปัญหาอยู่นิดหน่อย
มีปัญหา
ต้องแก้ไขครับผม
พี่เขาสื่อความในใจแล้วครับว่าอย่ามายุ่งกับกู <laughs> ไปก็ได้ไม่ง้อก็ได้เดี๋ยวมาเจอใหม่โอเคเห็นโก้งโค้งโก้งโค้งแล้วแม่เห็นแล้วเสียวซ่านเดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวว่าพี่เขาโก้งโค้งอะไรกันนะครับ จ้าเอทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
Wiring สายไฟครับ
โอ้ดูขมักเขม้นมากดูแล้วเขาต้องใช้สมาธิพี่ท่านนี้ใช้สมาธิเรากวนเขาดีกว่าครับ <laughs> แนะนำตัวนิดนึงแนะนำตัวนิดนึง
ผมปิ๊กอธิปัตย์จากราชบุรีครับ
ขายโอ่งเยอะๆนานนะผมเคยซื้อมาใช้ตอนนั้นไปอยุธยามาก็เดี๋ยวเอาใจช่วยครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับเมื่อกี้รถคันที่ wiring สายสตาร์ทติดแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูว่าลำดับต่อไปต้องทำยังไงกันต่อไปดูกันครับ โหตอนนี้ครับกำลังขมักเขม้น น้องยูถามนิดนึงครับตอนนี้สตาร์ทติดแล้วถือว่าจบกระบวนการเรียนหรือยังครับ
ยังครับยังครับยังครับ
ต้องทำยังไงต่อครับพอหลังจากสตาร์ทแล้วเนี่ย
ฮะก็เหยียบคันเร่งครับ
เป็นไงครับเหยียบคันเร่งเดี๋ยวเราก็ต้องขึ้นจูนก่อนใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้กำลังสอน setting การใช้งานของซอฟต์แวร์ว่าต้องใช้ยังไงบ้างครับ
ดูครับดูครับโอ้โหเดี๋ยวเราไปกันดีกว่าครับเพราะเดี๋ยวดูแล้ว tuner เริ่มจะหงุดหงิดในตัวผมแล้ว <laughs> นั่นมีขู่มีขู่นู่นคันนู้นดีกว่าคันนู้นตดดังมากเลยเดี๋ยวเราไปดูเลยอาตากล้องวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย โอ้โห เป็นไงครับท่านผู้ชมบอกได้เลยว่าเสียงนะสุดยอดมากสุดยอดมากสอบถามนิดนึงพี่โต้งคันนี้ wiring สายเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับก็คือสตาร์ทติดแล้วถือว่าจบกระบวนการเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไม่ต้องจงไม่ต้องจูนอะไรแล้ว
<laughs> อันนี้ลอง test พวกค่าต่างๆ พวกตั้งไฟจุดระเบิด
ให้ความรู้สำหรับคนที่ดูอยู่ทางบ้านนิดนึงว่าบางคนคิดว่า wiring สายเสร็จแล้วสตาร์ทติดแล้วก็คือถือว่าจบเติม E85 ได้เลยมันไม่ใช่ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ มันต้องมาจูนต่อ ต้องมาปรับนิสัยของเครื่อง ขั้นต้นก็คือว่าหลังจาก tuner ใส่กล่องไปแล้วเนี่ย ต้องเรียนรู้อาการเดิมของมันก่อนว่ามันขาดหนาอะไรเพื่อวางแผนในการจูนครับ แล้วก็ลองใช้ประสบการณ์จินตนาการดูว่ามันควรจะไปทางไหน ดูค่า AF ว่ามันหนามันบางจะได้ไปถูก
เดี๋ยวคนเรียนแนะนำตัวนิดนึงชื่ออะไรครับ
โกศลครับ
โกศลนะครับเป็นไงครับตื่นเต้นไหมครับวันนี้
ครับ ตื่นเต้นครับครั้งแรกครับครั้งแรก
ขอเสียงหน่อย แต่งอะไรมาเป็นพิเศษครับ
ก็มีแคมครับ
พอพูดคำว่ามี cam เสียงเขาจะกระเส่ามากมี cam camshaft นะครับอย่าคิดลึกเดี๋ยวเราเป็นกำลังใจให้คุณโกศลนะครับในการจูนเดี๋ยวเราไปเจอกันในVTR ของพี่เขาได้เลยครับสัมภาษณ์นิดนึงครับสวัสดีครับวันนี้มาทำอะไรครับอ๋อขายกาแฟ เก็บภาพเก็บภาพเอาละครับเราเจอเป้าหมายอีกหนึ่งคนครับเดี๋ยวเราสัมภาษณ์ความรู้สึกของเขากันดีกว่าครับสวัสดีครับสวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยชื่ออะไรครับ
ติครับ
รู้สึกยังไงครับที่เป็นข่าวกับโฟกัสขึ้นมา
เฮ้ยเฮ้ย
มันไม่เกี่ยว <laughs> ตอนนี้รถของคุณติคันนี้ใช่ไหมครับ wiring สายเสร็จแล้ว
เรียบร้อยครับ
ตาติดเรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
มั่นใจแค่ไหนครับในการจูนครั้งนี้ว่าเราจะอาจจะได้คะแนนมาเป็นอันดับหนึ่งถึง
50% ครับ
50% เกิน100ไปเลยมากับ KKT ชูนิ้วสู้สู้ตายใส่กล้องหน่อยครับโอเคนะครับเดี๋ยวเอาใจช่วยคุณติเดี๋ยวเราไปรอดูในคลิปของเขากันครับผม เอาละครับโอ้โหเห็นแล้วครับกำลังหน้าดำคล้ำเครียดเลยครับเดี๋ยวเรามารู้จักท่านนี้กันดีกว่าครับแนะนำตัวนิดนึงครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับผมโมครับ
วันนี้ทำอะไรเอ่ย
กินขนมอยู่มั้ง <laughs> จูนรถสอนจูนรถแหมครับ
ครับ
ว่าไงครับจะถามอะไร
อ๋อพี่ต้องผมต้องถามด้วยเหรอโอ้ผมไม่รู้
ใช่อยากรู้เลยถามสิ
มีแฟนยัง
มีแล้ว
<laughs> รักไหมมันไม่เกี่ยวกับจูนรถเลยตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้มาสอนนักเรียนนะครับ tuner นะครับผู้สนใจที่เป็น tuner เราจะมาสอนเขาว่าจูนยังไงบน dyno จริงๆนะครับซึ่งที่จริงแล้วก็ไม่ได้มีบ่อยโอกาสแบบนี้นะครับ
ถ้าไม่บอกว่าเป็น tuner ไม่เชื่อเนี่ยโหพูดคล่องกว่าพิธีกรอีกอะเราเห็นท่านหนึ่งครับยิ้มแฉ่งเลยยิ้มแฉ่งเลยสงสัยอยากจะออกกล้องครับเดี๋ยวเราสัมภาษณ์นิดนึงสวัสดีครับพี่รูปหล่อชื่ออะไรครับ
ครับชื่อแรดนะครับ
รัตนะฮะโอ้โหเป็นไงครับวันนี้มาเรียนครั้งแรกป่ะครับ
ครับ ใช่ครั้งแรกครับตื่นเต้นมากครับ
ตื่นเต้นมากเลยยังไงเอาใจช่วยพี่รัตนะครับสู้ๆครับไปแล้วครับผมเดี๋ยวเราไปดูคันอื่นก่อนดีกว่าตอนนี้ให้คันนี้เขาจูนให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวคันอื่นขึ้นแล้วเดี๋ยวเราจะมาป่วนกันต่อนะครับ
ครับ
ไปแล้วครับ คันแรกจบไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูคันที่2ดีกว่าครับก็ได้แก่นี่ครับ Honda Jazz นะครับโดยพี่ท่านนี้ครับสุดหล่อคือนี่
ครับผมเก๋ครับ
มั่นใจแค่ไหนครับที่จะขึ้นเป็นคันที่2นี้
ก็ถ้าไม่มั่นใจคงไม่มาครับ
ยอดมีแล้วจะฝากถึงคันแรกแล้วก็คันต่อๆไปที่จะจูนต่อจากพี่ไหมครับ
คือถ้าเรื่องอายุคงไม่เท่าไหร่ครับแต่ถ้าเรื่องใจอะผมว่าผมไม่กลัวใครเหมือนกัน
โอ้โหเอาแล้วครับสงครามในการจูนครั้งนี้ปะทุดูเดือดขึ้นแล้วครับยังไงเดี๋ยวเอาใจช่วยพี่ท่านนี้ด้วยว่าจะจูนได้กี่ม้านะครับแต่บอกได้เลยว่ามันแน่นอนครับโชคดีครับพี่
ครับขอบคุณครับ
It's the only way to feel free, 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 free.
You took my heart, and now you just run with my love, run with my love. You took my heart, and now you just run with my love, run with my love. I can't stop me from being in love. Can't stop me from being.
เอาละครับวันนี้ก็มาสู่วันที่ 2 ของ KKT Easy Tuner Training นะครับที่ Dynotech ช่วงนี้กำลังพักกลางวันกันอยู่เดี๋ยวเราไปก่อความไม่สงบกับคนที่มาเรียนในชุดที่ 2 กันดีกว่าเมื่อวานมีไปแล้ววันนี้มีมาอีกชุดหนึ่งนะครับผมบอกได้เลยว่าสูสีไม่แพ้กันเห็นแล้วครับข้างหลังกล้องกำลังกินกันอย่างอร่อยเลยเดี๋ยวเราจะไปแกล้งเขากันดีกว่าไปครับตามมาครับ อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่จะไปไหนพี่พอผมมาพี่ไปเลยพี่นั่งก่อนพี่นั่งก่อนพี่นั่งก่อนนั่งก่อนครับนั่งก่อนครับวันนี้ตีคุงก็มาทำการสอบสวนนะครับไม่ใช่สัมภาษณ์นิดนึงแนะนำตัวนิดนึงครับกับผู้ชมทางบ้านชื่ออะไรครับพี่
หนึ่งครับ
พี่หนึ่งนะครับชื่ออะไรครับ
ชื่อจุนครับ
วันนี้มาทำอะไรที่ไดโนเทค
มาอบรมครับ
อาหารอร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
พี่อิ่มยังครับ
ยังครับ
แสดงว่าพี่กำลังทานอยู่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมขอสัมภาษณ์ก่อนอย่าเพิ่งกินนะพี่รู้สึกยังไงในการที่มาเรียนครั้งนี้ครับ
รู้สึกดีครับประทับใจอยู่
ประทับพิธีกรหล่อ
ก็ไม่หล่อ
โอเคครับเดี๋ยว KKD ครับตัดสิทธิ์นักเรียนคนนี้เลยนะครับให้ตอบใหม่ครับ
หล่อครับ
นี่แหละเดี๋ยวเอาคะแนนเต็ม10ไปเลยนะครับแล้วพี่วันนี้เป็นไงบ้างครับ
ดีครับ
ไม่ดีก็ต้องมึงมานี่แหละใช่ไหม <laughs> แล้วพี่ผู้หญิงมาเรียนไหมครับ มาคุมสถานการณ์แฟนใครครับเนี่ย อ๋อโอเคครับพลังงานบางอย่างมาแล้วครับเดี๋ยวเราจากกันไปก่อนให้พี่เขารีบกินก่อนดีกว่านะ โอ้โหขอบคุณมากครับขอบคุณครับตรงนู้นมีโต๊ะใหญ่ๆครับเดี๋ยวเราไปก่อความวุ่นวายเป็นระดับ tuner ตัวยงเลยนะครับ มาแล้วครับตอนนี้เราก็มาถึงสมาคมผู้สูงอายุแห่งประเทศไทย KKT นะครับตอนนี้ <laughs> พี่ๆเขาทานกันให้อิ่มก่อนแล้วเราค่อยสัมภาษณ์หรือสัมภาษณ์ไปกินไปดีนี่เลยครับเริ่มที่คนนี้ก่อนเลยครับ tuner หน้ามนคน KKT นะครับผ่านมาหลายเวทีการประกวดมาก
มันติดคอเลยเมื่อมาขัด
เห็นไหมครับตื่นเต้นนะครับความหล่อสะดุดกระเดือกครับเห็นไหมความหล่อพิธีกรน่ะ
ต้องการอะไรครับตอนนี้
จะมาก่อความวุ่นวายก่อความไม่สงบครับจารย์อีครับวันนี้เป็นไงบ้างครับวันที่2แล้ว
ก็สบายสบายครับวันนี้ครับก็เหมือนเดิมครับเหมือนเมื่อวานวันนี้อาจจะปรับแผนนิดนึงครับเรื่องของเวลานะครับเพราะเมื่อคืนค่อนข้างที่จะดึกเรากลับเกือบเที่ยงคืนกันนะครับสงสารเจ้าของไดโน่เลยครับ <laughs> ก็วันนี้ก็ manage ให้ก็คงจัดตามตารางเวลานะครับ
เห็นอาหารแล้วน่ากินจังเลย ครับ
รอพิตตี้อยู่ครับวันนี้มีมาป่ะ
รอผมเดี๋ยวขอถุงเท้ายัดเลยเดี๋ยวจะเป็นพิตตี้ให้ <laughs> โอเคครับไม่กลัวแล้วขอบคุณมากครับ
You took my heart and now you just run with my love. You took my heart and now you just run with my love, run with my love. You can't stop me from being in love. You can't stop me from being in love. Don't stop me, don't stop me.
เอาละครับวันนี้นะครับมีเรื่องเซอร์ไพรส์นะครับมีพิธีกรรับเชิญนะครับจากรายการ Shift Up นะครับเป็นสาวสวยรวยรั่วนะครับ <laughs> บอกได้เลยว่าเธอวันนี้ถ้ามาที่นี่นะครับมีความป่วนความฮาให้เราแน่นอนน้องมารออยู่ข้างหลังแล้วตอนนี้ burn ยางรอแล้วบึ้นๆเลยกลิ่นไหม้มาเลยนะเดี๋ยวขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับสัก2แปะก็พอแล้วเดี๋ยวจะเกินหน้าเกินตาตีคุงนะมาพบกับน้องอโปสุดสวยของเราเลยครับนี่พอก่อนเข้าฉาก
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวยังไง
แล้วมันก็ไม่บอกกำลังถ่ายรูป
นี่เดี๋ยวยังไงนะเดี๋ยวตีคุงนะจะยกช่วงนี้ให้น้องอาโปไปเลยไปป่วนๆพี่จูเนอร์หน่อยวันนี้เอาแบบสุดๆไปเลยไม่ต้องใจมีอะไรก็เดี๋ยวพี่ไปประกันตัวให้
มันจะดีนะ
ดีโอเคก็เดี๋ยวยกช่วงนี้ให้น้องอาโปเลยครับ
Don't stop me.
โอเคคุณผู้ชมวันนี้นะคะอยู่กับอโปนะคะวันนี้ไม่ได้อยู่ที่ Shift Up แต่ว่าอยู่ Dyno วันนี้มาเป็นพิธีกรให้ Dynotech นะเราจะไปสัมภาษณ์นะคะหนุ่มๆ tuner นะคะมีสาวๆไหมน่าจะไม่มีนะคะน่าจะมีแต่หนุ่มๆ tuner คนแรกที่เราไปสัมภาษณ์สวัสดีค่ะค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่เต้ครับพี่เต้ไดเดลเทคครับวันนี้ก็มี
เต้นะคะ
KKT ครับมาใช้พื้นที่
ค่ะ
สอนนักเรียนที่กำลังเป็นว่าที่ tuner นะครับให้มีความเชี่ยวชาญในการจูนกล่องนะครับปรับแต่งซึ่งตอนนี้เนี่ยใครไม่รู้จักกล่องยี่ห้อนี้นะครับก็ไม่ได้แล้วนะครับเพราะหนึ่งสามารถตอบโจทย์ในเรื่องของการปรับจูนน้ำมันนะครับปรับจูนองศาไฟจุดระเบิดนะครับมีฟังก์ชันแฟชั่นด้วยนะครับเข้าใจนะฟังก์ชันแฟชั่นล็อกรอบออกตัวนะครับ anti-lag หรือ
อืม ค่ะ อ่ะ อ่ะ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
backfire นะครับซึ่งราคาไม่ถึง
อืม
20,000 ติดตั้งนะฮะ
อืม
ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยก็ต้องราคากันเกือบ 30,000 ต้นนะแต่วันนี้เขาก็มา ใช้สถานที่แนวเทคในการพิสูจว่าของดีไม่ดีครับ
อ่า ขนาด KKT เรายังมา Dynotech เลยอะไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะคะเดี๋ยววันนี้โปจะไปสัมภาษณ์ที่แบบว่าว่าที่ tuner ต้องบอกงี้
ใช่ครับว่าที่ tuner ทั้งหลายแหล่นะครับ
นะไปดูหนุ่มๆกันบ้างดีกว่าเดี๋ยวขอตัวพี่เต้เดี๋ยว <laughs> โอเคเราไปดูข้างในกันบ้างเนี่ยนะข้างในนี่กำลังแบบว่าวุ่นวายกันมากแล้วก็เรียกมาถูกคนด้วยสิเรียกมาป่วนเนี่ยเรียกมาถูกคนด้วยสิทำอะไรอยู่คะ
ครับไปดูเชิญด้านนี้และด้านในเลย
ชื่ออะไรคะ
ชื่อโมครับ
อันนี้จูรถกำลังจูรถอยู่ใช่ไหมคะอันนี้รถรุ่นอะไรคะเนี่ย
มิตซูบิชิแลนเซอร์อีคาครับ
เป็นไงบ้างคะ
ก็รถมันเก่าหน่อยก็มีปัญหานิดนึงใช่
รถเก่าหน่อยอ๋อมีปัญหานิดนึงใช่ไหมคะกำลังแก้ไขอยู่ใช่ไหม
อาจจะต้องแก้ใช่สะดุดอยู่ครับอาจจะเรื่องหัวเทียนหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับต้องเช็คก่อน
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปลองไปฝั่งนู้นบ้างดีกว่าอันนี้ให้พี่เขาจูนไปทางนี้กันก่อนแลดูแบบว่ามายุ่งๆกับเขาไงก็ไม่รู้เนาะสวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อนิวครับ
พี่นิวเหรอคะพี่นิวทำอะไรคะวันนี้
เอารถมาจูนอีกคันหนึ่งครับ มาเรียนจูนเป็น tuner เบื้องต้น
อ๋อ พี่นิวเอารถอะไรมาคะวันนี้
รถ Civic FB ครับ
เป็นไงคะได้ลองจูนหรือยัง
ลองแล้วครับ
ลองแล้วเป็นไงบ้างคะ
มันจะติด closed loop หน่อยนึง แต่มันมีวิธีของมัน
อ่าฮะ แก้ไขได้ไหมคะ
ได้ได้ได้
ได้ใช่ไหมขอบคุณค่ะคุณผู้ชมเราออกไปข้างนอกก่อนเนี่ย ทำอะไรกันอยู่คะอ๋อจะพาไปจูนถนนเหรอคะไปกันหลายคนจังเลยหนูขอเข้าไปด้วยอีกคนได้ป่ะจะได้เข้าไปถ่วงน้ำหนักถ้าหนูจะเรียนได้ไหมคะ
ครับ
ได้ <laughs> ได้หมดเลยอาจารย์บอกได้หมดเลยอะไรก็ได้อันนี้คือเดี๋ยวจะออกไปลองที่ถนนดูใช่ไหมคะหลังจากเมื่อกี้ที่เข้าไปจูนไดโน่แล้ว
ใช่ครับไปลองวิ่งถนนดูว่าที่จูนไว้มันโอเคไหมแล้วก็ลองให้นักเรียนเขาปรับแต่งดู
อ๋อจะลองไปวิ่งถนนดู ค่ะ
ครับ
ครับเพราะว่าเวลาเราขับขี่เราต้องเก็บการใช้งานจริงด้วยไง
อ๋อ อ่าฮะ
เวลาไปรับงานลูกค้าเนี่ยจะได้เข้าใจกระบวนการทำงาน
ค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
You took My heart, and now you just run with my love, run with my love. You took my heart, and now you just can't stop me from being in love. Can't stop me from being in love. Don't stop me.
เรามาดูเสบียงของผู้ที่มาเรียนจูนกันนะครับ อันนี้ตอนเช้านะครับ
น้ำยี่ห้อ
อันนี้ตอนกลางคืน
อันนี้น้ำยี่ห้อ 307 เฮ้ย 037 ครับ
7นะครับ
ไม่ใช่เบียร์นะครับ ไม่ใช่เบียร์ ไม่ใช่เบียร์
You put passion in my is beating and I lose control, lose control. You lift me up, you make me fly. All those moments are making me high. You just know what a girl needs. Come bring my heart back to me. You took my heart, and now you just run with my love, run with my love. You took my heart, and now you just run with my love, run with my love. You can't stop me from being in love.
ไหนๆก็มา dyno ทั้งทีนะคะ จาก Shift Up ของเราเนี่ยจะไม่มาป่วนมากวนเขาก็ไม่ได้ งั้นเรามีคำถามเด็ดๆที่บอกว่าสไตล์ Shift Up ก็มาถามพวกเหล่าบรรดา tuner กันว่า ถ้าสมมุติว่าบรรดา tuner เนี่ยเขาจูนรถกันไปแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดให้เปลี่ยนจากจูนรถเนี่ยมาจูนภรรยาคุณแฟนหรือคุณเมีย จูนม้าไปแล้วลองจูนเมียบ้างเซสวัสดีค่ะ คนแรกเลย จูนม้าไปแล้วอะจูนเมียบ้างอะจูนเมียจะจูนยังไงดี
จูนนิสัยแล้วกัน เพราะว่าพูดอะไรเชื่อหมดเลย บอกซ้ายไปขวาบอกขวาไปซ้ายตรงกันข้ามทุกอย่างเลยครับ อยากจูนอย่างนั้นเลยครับ
แสดงว่าภรรยานิสัยดีมากเลยนะเนี่ย
ดีดีดีครับ
ค่ะ
เอาช่องไหนได้ไหมให้ภรรยาดูครับ
เดี๋ยวหนูเอาแผ่นไปที่บ้านเลยนะชื่ออะไรคะ
ชื่ออ้ำครับ จูนเมียจูนไม่เป็นนะครับ ต้องจูนแฟน
จูนแฟนยังไม่มีเมียอ่ะสมมุติกรณีมีแฟนแล้วอ่ะจูนไงดี
จูนที่ดวงตาครับ เพราะดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ
โอ้ยแล้วจะจูนยังไงอ่ะ
จูนดวงตาก็เหมือนกับเรามองครับ เวลาเราจูนนะครับ มันต้องมี AF ต้องมอง AF AF ก็คือส่วนผสมระหว่างอากาศกับน้ำมัน ความรักมันต้องผสมกันนะครับ อะไรประมาณนี้
ชื่ออะไรคะ
ชื่อยาครับผม
จะจูนยังไงดี
ปัจจุบันโดนเมียจูนครับ โดนจูนตลอดครับ
สมมุติมีโอกาสจูนทำไงดีจูนตรงไหนดี เปลี่ยนเครื่องใหม่เลย
คงจะต้องยกครับ ต้องตีปอกใหม่ครับ พูดมากไม่ได้แล้วครับ เดี๋ยวเราจะโดนจูนหนักกว่าเดิม
ไม่ หนูไม่เกี่ยวแล้วไงพี่เขากลับไปโดนอยู่แล้วใช่ไหม
ไม่โดนครับรอดครับ เก๋าพอครับ จูนจนเก๋าครับ
ยศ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 ชื่ออะไรคะ
เนิร์ก
ฮะ
เนิร์ก
เนิร์ก
ใช่
อารมณ์จะคล้ายๆกับเนิร์ดนะถ้าจูนเมียจูนไงดี
ไม่รู้จะจูนอะไรแต่จูนถ้าจูนได้อื้ออย่างเงี้ย
แล้วอื้อนี่คือ
ขอมันอื้อมันเป็นความลับพี่
มัน คิดไม่ออกอะคุณผู้ชมไปทำการบ้านนะจูนแล้วอื้อเนี่ยยืนขำเขามานี่มานี่ยังไงคะจูนตรงไหนดี
ก็ยังไม่แน่ใจครับไว้จูนสองคนดีกว่า
สมมุติอะสมมุติ
นิสัยมั้งครับ
นี่ทำไมคะแฟนนิสัยดี
นิสัยดีครับดีอยู่แล้วครับ
ดีอยู่แล้วใช่ไหมถ้าบอกซ้ายไป
ซ้ายครับ
ถ้าบอกตรงเดินถอยหลังเลย
ตรงครับตรง
มาด้วยอ๋อมาด้วยอ๋อพูดไม่ได้ก็ว่าอยู่ทำไมพี่ไม่พูดชื่ออะไรคะ
พี่เชนครับผม
พี่เชนแฟนมาด้วยเปล่า
ไม่ได้มาครับ
วันนี้พี่จูนรถยังคะ
เรียบร้อยแล้วครับ
เป็นไงบ้างคะ
รู้สึกดีขึ้นครับรถวิ่งดีขึ้น
จูนเมียหน่อยจูนไงดี
สำหรับเมียผมอาจจะเปรียบรถรุ่นเก่านะฮะจูนได้คงได้แต่นมหนูแฟนผมไม่มีหัวฉีดครับเพราะหัวฉีดที่ผมหัวฉีดที่ผม
คือเป็นรถรุ่นเก่ามานิ่มๆนะคุณผู้ชมแต่มีอะไรให้คิดเยอะเลยพี่คนนี้นะคะสวัสดีค่ะอย่าพึ่งอย่าพึ่งไม่ต้องเดินหนีหนูเดี๋ยวเดี๋ยวชื่ออะไรคะ
ชื่ออันครับ
อันไว้อ่านยังพี่เข้าห้องน้ำไปพี่ชื่ออะไรคะ
โจ้ครับ
วันนี้จูนรถกันยังคะเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะอ่ะจูนรถไปแล้วมีความรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกดีครับ
อ่ะแล้วลองจูนเมียจะรู้สึกดีไหม
เบื่อมากเบื่อมากครับพูดเล่นครับ
ถ้าดูอยู่นี่มีเรื่องแล้วเลยอ่ะถ้าสมมุติว่าให้พี่ไปจูนแฟนเนี่ยพี่จะจูนส่วนไหนดี
ทุกส่วนนะครับต้องปรับปรุงหมดแล้วครับ
กลับบ้านไปพี่ตีกันแน่เลยหนูไปถามพี่ต่อแล้วพี่ล่ะคะวันนี้จูนรถไปแล้วเป็นไงบ้าง
ก็มีปัญหานิดหน่อยครับรถมันเก่าครับ
แล้วเมียเก่าไหมคะ
ไม่เก่าครับ
เมียไม่เก่าเออแล้วเมียมีปัญหาไหมคะ
ไม่มีครับ
ไม่มีแล้วถ้าจูนเมียจูนยังไงดี
จูนความคิดให้ตรงกันอะไรเงี้ยครับบางทีความคิดไม่ตรงกัน
ออกแนวคนดีอีกแล้วกลัวแฟนดูใช่ไหม
เปล่าครับ
มาปะคะ
ไม่ได้มาครับ
ไม่ได้มาแต่ก็กลัวแฟนดูคุณผู้ชมขาดคนนี้ไม่ได้สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอปิดท้ายด้วยเจ้าของ dyno ถ้าสมมุติว่าจูนรถไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดให้เปลี่ยนจากจูนรถเป็นจูนภรรยาเนี่ย สะดุ้งกันเลยทีเดียวจูนตรงไหนส่วนไหนอะไรยังไงคะอธิบายให้หนู get นิดนึง
ก็ต้องจูนในส่วนของเรื่องของหัวใจเพราะหัวใจเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับแต่งงานกันมาหลายปีแล้วนะครับไม่มีแบบเด็กๆแล้วนะครับมีแต่ long term และอยู่กันชั่วชีวิตแล้วนะครับเพราะอายุขนาดนี้แล้วหัวล้านแล้วเป็นเจ้าของ dyno แล้วครับต้องคนหัวใจให้แบบอยู่ด้วยกันนานๆนะครับอยู่ด้วยความเข้าใจครับปรับทุกข์มีอะไรก็อย่าโกรธกันนะครับมีอะไรก็ค่อยพูดค่อยๆจายิ่งเราทำแนวรถเนี่ย เวลาไม่ค่อยมีให้กันนะครับต้องปรับหัวใจซึ่งกันและกันแค่นั้นครับ
จริงแล้วก็ไม่ค่อยอยากถามเท่าไหร่เพราะว่าความรักดีเหลือเกินหวานกันทุกครี่อะไรอย่างเงี้ยขอนอกเรื่องนิดนึงรถคันนี้ Civic K26 มันเป็นยังไงคะอะไรไงเนี่ย
นี้เป็นเครื่อง Duckatail นะครับประกอบนอกทั้งตัวนะครับแล้วก็ประกอบลงเครื่องในประเทศไทยนะครับเป็นแรงม้าที่เป็น NA นะครับมีแรงม้าเนี่ยมากกว่า 300 แรงม้าเป็น NA นะไม่ใช่เทอร์โบใช่ครับซึ่งความพิเศษของมันก็คือเรื่องของการออกแบบและสรีระต่างๆที่องค์ประกอบครบในการที่จะรีดแรงม้าในเครื่อง NA ครับ
แน่นอนรถคันนี้มันต้องเป็นที่จุดสนใจของใครหลายๆคนแต่เราแอบบอกหน่อยนึงแง้มกันนิดนึงว่าเดี๋ยวเราจะมีอะไรที่มันเป็น special สำหรับรถคันนี้ให้ทุกคนได้ดูกันด้วยนะคะโอเคขอบคุณพี่เต้มากขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยังเอาละครับโอ้โหเป็นไงครับลีลาของน้องอาโปเรานะครับมาป่วนมาร่วมที่ Dynotech นะครับกับขาซิ่งขาซิ่งนะ
อ่ะ
โอ้โหยังไงก็ต้องขอบคุณน้องอาโปไว้มากเลยนะที่นี่แหมเป็นไงครับน้องโปวันนี้มาร่วมแจมกับ Dynotech สนุกไหม
สนุกมากค่ะป่วนหลายๆคนนะคะจนเขาจะหนีกลับบ้านกันไปหมดแล้วตอนแรกก็รอใช่ไหมพอสักพักพอมาเริ่มหนีแล้วหายแล้วเดินหาใครหายหมดแล้ว
ถ้ามีโปรที่ไหนครับความเงียบจะมาเยือนที่นั่นเลย <laughs> ตอนนี้ให้น้องโปฝากผลงานนิดนึงว่ามีอะไรบ้าง
ก็ผลงานนะคะตอนนี้เจอกันได้ใน Shift Up
ใช่ใช่ใช่
Shift Up นะคะก็มีมาเรื่อยๆนะคะสำหรับใครที่ชอบก็เข้ามากดแฟนเพจของเราได้นะคะกับ
ใช่เทปหนึ่งออกแล้ว on air แล้ว
ใช่แล้วนะคะก็อย่าลืมติดตามกันเรื่อยๆนะคะเพราะว่าเราจะไปป่วนนะคะไปซิ่งไปร่วมหลายๆที่ที่บอกว่าขาซิ่งก็ชอบไปกันแน่นอนว่าจะเจออโปแน่นอนนะคะกับที่นั่นแล้วก็ผลงานหนังสือฝากไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะออกมาให้เรื่อยๆนะดูกันที่ Facebook Shift Up ได้เลยนะคะอัปเดตแน่นอนนะคะติดตามอโปได้นะคะวันนี้
ใช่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  ยังไงต้องขอขอบคุณน้องอโปณที่นี้ด้วยครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ
Don't stop me, don't stop me. You took my heart, and now you just run with my love, run with my love. You took my heart, and now you just run with my love, run with my love. You can't stop me from being in love. Can't stop me from being in love.